สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนแอร์อีกครั้งนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราจบด้วยรูปแบบของประโยคทั้ง 3 รูปแบบใช่ไหมคะ ว่าเกริ่นนำไปก่อนว่ามันมี simple sentence compound sentence แล้วก็ complex sentence นะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดเรื่อง simple sentence ไปแล้ว แล้วก็ย้ำหลายครั้งมากนะคะว่า simple sentence เนี่ยไม่ใช่ประโยคง่ายๆ มันยากก็ได้นะคะคำศัพท์ยากๆก็ได้ เพียงแต่ว่ารูปประโยคของมันเนี่ยจะมีประธานซึ่งเป็น subject เนี่ยนะคะ แล้วก็ verb หรือกริยาเนี่ยนะคะ รวมกันได้แค่ 1 คู่แค่นั้นเอง ไม่สามารถที่จะรวมเป็น 2 คู่หรือแยกออกเป็น 2 คู่ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดต่อจากครั้งที่แล้วในเรื่องของว่าในเมื่อ simple sentence มีอยู่คู่เดียวคือ subject verb 1 combination เท่านั้นเนี่ย แล้ววันนี้พอเป็น compound เนี่ยมันต่างจาก simple sentence อย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ compound sentence ซึ่งในภาษาไทยนะคะ บางท่านก็อาจจะนึกถึงภาษาไทย เอ๊ะ มันตรงอะไรกับหลักภาษาไทยไวยากรณ์ภาษาไทยนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ได้หรอก พยายามที่จะเรียนภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ต้องไปนึกถึงหลักไวยากรณ์ภาษาไทย มันเทียบแบบ เป๊ะๆอย่างนี้ไม่ได้ แต่ว่าก็อาจจะมีอะไรนิดนึงได้บ้างนะคะ ซึ่งภาษาไทยเราอาจจะเรียกว่า อเนกถประโยคนะคะ แต่ถ้าใครไม่คลิกเลยเนี่ยนะคะ ฟังคำว่าอเนกถประโยคนี่ยิ่งงงกันไปใหญ่เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องสนใจนะคะ มาดูที่โครงสร้างทางด้านภาษาอังกฤษ ในเมื่อ compound sentence เนี่ยมันเป็นประโยคความรวมนะคะ เรียกง่ายๆ คือประโยคความรวม รวมยังไงก็คือหมายความว่ามันมี คู่ของ subject verb เนี่ยสองคู่ด้วยกัน นะคะสองคู่คือสามารถแยกออกนะคะ แล้วเป็น 2 ประโยคได้เลยนะคะ มันถ้าคิดง่ายๆนะคะ ก็คือว่ามี simple sentence 2 simple sentence นั่นเอง แล้วพอเวลาเอามาเชื่อม มันก็ต้องมีสะพานหรือมีตัวยึดถูกไหมคะ ไอตัวยึดหรือสะพานเนี่ยเขาเรียกมันว่าตัวเชื่อมนะคะ connecting word หรือว่า connector ก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเรียก เอาเรียกง่ายๆว่าตัวเชื่อมกันแล้วกันนะคะ มาดูค่ะนะคะ ในรูปประโยคนี้จะเห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะ ตรงนี้มี subject verb 2 คู่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คู่ที่ 1 อันนี้คู่ที่2นะคะ และตัวเชื่อมอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงกลาง แบบนี้ง่ายไหมคะนะคะ ก็มี simple sentence ข้างหน้า ตัวเชื่อมแล้วก็ simple sentence ข้างหลังนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างยกมาให้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างจาก ข่าวล่าสุดใกล้ๆนี้นะคะ During the last few months นะในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย death rates นะคะอัตราการตาย have fallen มันลดลงนะคะ and COVID-19's impositions have lessened เห็นไหมคะนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่า ประธานข้างหน้านี่เป็นวลี during the last few months เนี่ยเป็นวลีนะคะ มาดูกันว่า ประธานคืออะไรก็คือ death rates นะคะ อัตราการตายนะคะ verb อย่าลืมนะคะ ถ้าใครยังงงเรื่อง verb กลับไปดูห้องเรียนออนแอร์นะคะ ภาคภาษาอังกฤษเนี่ยในตอนก่อนๆนะคะ ที่เราพูดถึง verb นะคะ มี verb แท้กับ verb ไม่แท้ ตรงนี้เป็น verb แท้นะคะ ที่เราพูดถึงเวลาพูดถึง verb จะขอให้เข้าใจว่าเรากำลังพูดถึง verb แท้ คือ verb ที่มี tense กำกับอยู่เสมอนะคะ เราสามารถบอกได้เลยว่า รูป tense รูปนี้เนี่ยคือ tense อะไร verb ในรูปของแบบนี้มันอยู่ใน tense อะไร หรือบอกเวลาช่วงไหนนะคะ have fallen นี่ก็เป็น present perfect ถูกไหมคะ present perfect tense นะคะ ก็จะมี ประธาน แล้วก็มี verb นะคะ ตรงนี้เป็น 1 อันละ 1 คู่ละ มี and เชื่อม and ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ and นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ and and เชื่อมตรงนี้ แล้วข้างหลังก็ต้องเป็นประโยคอีก ก็คือมีประธานนะคะ COVID-19 impositions หรือถ้าเอาเจาะประธานจริงๆนะคะ ประธานหลักก็คือ impositions นั่นเองนะคะ COVID-19 apostrophe s นี่มาขยายนะคะ เพราะฉะนั้น impositions นี่เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ เห็นไหมคะว่า verb ก็จะเป็น have พหูพจน์เช่นกัน have lessened นะคะ ก็เป็น present perfect เช่นเดียวกัน มี 2 คู่ ถูกไหมคะ ถ้าเราแยกก็คือเราสามารถจะใส่ full stop ตรงนี้ แล้วเราขึ้น ตรงนี้สมมุติว่าไม่เอานะคะ เอา and ออกไป แล้วก็จะเห็น 2 ประโยคเลย มีประธาน มี verb นะคะ แล้วก็มีประธาน แล้วก็มี verb 2 คู่แบบนี้นะคะ อ่ะ ดูตัวอย่างถัดมาค่ะ The United States has ruled out sending its own or NATO forces to Ukraine นะคะอันนี้เป็นข่าว ค่อนข้างจะทันสมัยนิดนึงนะคะ อันนี้เอามาจากข่าว ประโยคนี้เอามาจากข่าวนะคะ เกี่ยวกับ อเมริกา ยูเครน แล้วก็รัสเซียที่เขากำลังสู้รบกันอยู่นี้นะคะ มาดูก่อนค่ะ ว่าตรงนี้ประธานก็คือ United States ถูกไหมคะ has ruled out ตรงนี้เป็น verb นะคะ ตรงนี้เป็น verb โอเค อันนี้เป็น verb ไม่แท้แล้วนะคะ sending นี่เป็น verb ไม่แท้ นะคะ เพราะว่า has ruled out เนี่ยโอเค จบแล้วนะคะ มีประธานมี verb หนึ่งคู่ เห็น and เชื่อมตรงนี้ไหมคะ อ๋อ เห็น but เชื่อมตรงนี้ไหมคะ ไม่ใช่ and นะคะ โทษที but เชื่อมตรงนี้นะคะ but เชื่อมอะไรนะคะ บอกว่า Washington and its European allies นะคะ ตรงนี้มีประธาน 2 ตัว นะคะ ประธาน 2 ตัว แล้วก็ verb 1 ตัว ก็เป็น simple sentence จำได้ไหมคะว่า simple sentence เนี่ย มันจะมีประธานตัวเดียวก็ได้ verb ตัวเดียวก็ได้ ประธาน 2 ตัว verb 2 ตัวนะคะ หรือประธาน 2 ตัว verb ตัวเดียว หรือประธานตัวเดียว verb 2 ตัวได้หมดเลย นะคะ ตรงนี้ข้างหน้าเป็นประธาน verb 1 คู่ ข้างหลัง but เป็นประธานประธาน verb อีก 1 คู่ ก็เป็น 2 combination ของ subject verb เห็นไหมคะ นะคะ ตรงนี้ให้แยกให้ออกระหว่าง simple sentence กับ compound sentence นะคะค่ะ อันนี้จะช่วยในเรื่องของว่า ในการอ่านเราจะได้รู้ว่าตรงไหนที่เป็นประโยคหลัก 2 ประโยคนะนี่ตัวเชื่อมนะคะ เวลาแปลเราจะได้แปล ให้มันตรงกับประโยคโครงสร้างของมันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาที่เรานำไปใช้เขียนนะคะ เรารู้รูปแบบประโยคเนี่ย เวลาไปเขียนไม่ว่าเราจะสอบ TOEFL IELTS part ที่เป็น writing เนี่ยนะคะ ต้องเขียนเข้ามาจริงๆเนี่ย เราจะเขียน simple sentence หมดเลยได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย พวกเราจะนึกถึงว่า เอ๊ะ มันจะถูกไหม มันจะถูกไหม แต่จริงๆแล้วนะคะ มันไม่ใช่ว่าแค่ถูกอย่างเดียว ถ้าเราเขียน simple sentence หมดเลย นะคะ ทั้ง บท เขาเรียกอะไร เรียงความหรือว่า essay ของเราเนี่ย เราเขียนเป็น simple sentence ทุกประโยคเลย มี 20 30 40 50 ประโยค เราก็เขียน simple sentence หมดเลย ถามว่าจะได้เต็มไหม ถ้าถูกหมดนะคะ ถ้าถูกหมด ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีความ ท้าทาย challenge ของการใช้ภาษา มันไม่มี mixture นะคะ ไม่มีรูปของ simple บ้าง รูปของ compound บ้าง แล้วก็รูปของ complex sentence บ้าง ซึ่งเราจะเรียนในตอนต่อไป นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราแยกให้ออก เวลาเขียนเราก็จะได้นำไปเขียนได้ เวลาที่เราแปลเราจะได้ไม่หลุดนะคะ โอเค มาประโยคที่ 3 กันเลยนะคะ ลองอ่านดูก่อน แล้วลองนะคะว่าให้นักเรียนได้ลองดูซิว่าเราจะ แยกออกไหม ตรงไหนประธาน ตรงไหน verb ตรงไหนตัวเชื่อม ถ้ามองหาตัวเชื่อมนี่จะเห็นเลยนะคะ ก็คือคำว่า but เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็น but ตัวเชื่อม ซึ่งจริงๆก็ได้ทำตัวเข้มนิดหนึ่งไว้ให้แล้วนี่นะคะอ่ะมาดูข้างหน้าค่ะ many states นะคะ นี่คือประธานละ เห็นไหมคะ ordered นี่เป็น verb Hundreds of thousands of vaccine doses ตรงนี้เป็นกรรมใช่ไหมคะอันนี้เป็นกรรมนะคะเป็นกรรมโอเค ส่วนที่เหลือขยายหมดเลยนะคะสั่งมาทำไมนะคะเขาบอกว่าสั่งโอ้โหวัคซีนมาเยอะแยะเลยเนี่ยนะคะ in order to เพื่อที่จะ ensure they had enough shots to meet demand นะคะเพื่อที่จะได้มีวัคซีนปริมาณที่เพียงพอที่จะ สนองความต้องการของผู้คนได้นะคะอันนี้คือส่วนขยายแหละนะคะเราดูที่คอหลักที่ประธานกับ verb นะคะจบหนึ่งคู่แล้วเห็นไหมคะ but มาเชื่อมข้างหลังนะคะจะเห็นว่า the need เนี่ยเป็นประธานอีกตัวหนึ่งนะคะในประโยคที่2นะคะแล้วก็ turn out ก็เป็น verb นะคะ verb แท้ในรูปของ past simple tense นะคะ verb แท้ตรงนี้ ordered verb ตัวแรกก็เป็น รูปของ past simple tense เช่นกัน เห็นไหมคะก็มี2คู่ ประโยคยาวเชียวนะคะถ้าเรายังวิเคราะห์ประโยคไม่ออกเนี่ยเวลาที่เราแปลเราจะแปลไปทีละตัว แล้วมันจะทำให้เราอาจจะงงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี2ประโยคแล้วเขาพยายามที่จะให้เราเห็นนะคะ การขัดแย้งกันโดยคำเชื่อมที่บอกว่า but นั่นเอง นะคะพอเห็น but เราก็รู้อ๋อข้างหน้าเนี่ยขัดแย้งกับข้างหลังแน่นอนนะคะในขณะที่ อะไรนะคะสหรัฐอเมริกาหรือว่าหลายๆรัฐในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสั่งวัคซีนขึ้นมาเพื่อให้พอเหมาะกับปริมาณความต้องการวัคซีนนะคะแต่ว่าในหลายครั้งเขาบอกว่าความจำเป็นเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้สูงเท่ากับที่คาดคิดไว้ก็คือทำให้วัคซีนมันเหลือนั่นเองนะคะถ้าเราจะคิดต่อไป ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือรูปประโยคของ compound sentence นะคะรูปประโยคของ compound sentence หลังจากที่เห็นแล้ว เราลองมาเจาะลึกอีกนิดนึงนะคะเห็นรูปประโยคไปแล้วมาเจาะลึกนิดนึงว่าอ้าว พอเราต้องการจะเขียนเองหรือเราต้องการจะวิเคราะห์ประโยคจริงๆเนี่ยฟอร์มของ compound sentence เนี่ยมันมีฟอร์มอย่างไรบ้างนะคะ แบบที่1นะคะนี่คือแบบที่1แบบที่1เนี่ย independent clause นะคะ independent clause เนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดละเอียดอีกทีหนึ่งในอีกตอนหนึ่งนะคะตอนนี้ขอคร่าวๆก่อนว่า ประโยคอนุประโยคนะคะที่เป็นอนุประโยคที่เป็นอิสระหรือประโยค independent clause เนี่ยเหมือน simple sentence เองค่ะ simple sentence ถือเป็น independent clause เพราะมันอยู่เดี่ยวๆได้อะไรที่เป็นอิสระอยู่เดี่ยวๆได้ ถูกไหมคะประเทศอิสระนะคะอย่างประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นเราก็ถือว่าเราเป็นประเทศที่มีเอกราชก็เหมือนกันนะคะ independent clause ก็อยู่เดี่ยวๆได้ไม่ต้องไปเกาะไม่ต้องไปพึ่งพิงกับใครนะคะไม่ต้องไปพึ่งพิงกับใครนะคะเพราะฉะนั้นมันอยู่ เดียวๆของมันนะคะ เดี๋ยวให้ลองสังเกตที่เครื่องหมายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนี้ยเวลาเราเรียนโครงสร้างประโยคเนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปถึงการเขียน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยมีเครื่องหมายแน่นอนนะคะ ไม่มีตอนไหนที่เราเขียนภาษาอังกฤษโดยไม่มีเครื่องหมายนะคะวรรคตอนเนี่ยสำคัญมาก มีเยอะเลยเครื่องหมาย comma นะคะ semicolon colon นะคะ พวก punctuation mark ทั้งหลายนะคะ เราก็ต้องทราบนะคะ ซึ่งใน compound sentence เนี่ย ค่อนข้างสำคัญ ตรงที่ว่ามันจะมี semicolon อยู่ตรงนี้ นะคะอ่ะบวกด้วยตัวเชื่อมค่ะ นะคะ conjunctive adverbs นะคะ แล้วก็บวกด้วย independent clause อีกอันหนึ่งก็คือพูดง่ายๆก็คือ simple sentence อีก simple sentence อีกประโยคหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวเชื่อมที่เราเรียกว่า conjunctive adverbs ซึ่งตัวเชื่อมมี 2 แบบ นะคะ ซึ่งตัวเชื่อมมี 2 แบบ เราตัวเชื่อมแบบ conjunctive adverbs ก่อนนะคะ หรือแบบที่ 2 แบบที่ 2 นี้รูปแบบประโยคนะคะ จะเป็น independent clause เลย จะเห็นว่าไม่มีตัวเชื่อมอยู่ตรงกลาง เอาไหนบอกว่ามีตัวเชื่อม ไม่มีตัวเชื่อมก็ได้ นะคะ แต่ ประโยค independent clause หรือประโยคอิสระข้างหลังเนี่ย จะต้องมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง ชัดเจนนะคะแจ่มแจ้ง โดยไม่ต้องมีตัวเชื่อมเราก็รู้ว่า 2 ประโยคทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไง เพราะฉะนั้นเราจะเอาเครื่องหมาย มาเชื่อมเลย ก็คือเครื่องหมาย semicolon นั่นเอง นะคะ ตรง semicolon ตรงนี้เนี่ย เราจะแทนด้วยคอมมาได้ไหม หลายคนนะคะ เขียนประโยคยังไม่อยากจบ ก็คอมมาแล้วก็เขียนอีกหนึ่งประโยค แล้วก็ full stop อย่างนี้ผิด ผิด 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 ผิดนะคะ ต้องอ่านปากนะคะ คือผิดไม่ถูกนะคะ ประโยคสองประโยคไม่สามารถเชื่อมกันด้วยคอมมาได้ ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ แต่เชื่อมด้วย semicolon ได้ ถ้าสองประโยคนั้นมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจน เรารู้ว่าสองประโยคนี้ขัดแย้งกันสองประโยคนี้ไปในทำนองเดียวกันเป็นการเพิ่มเติมข้อมูล หรือว่าสองประโยคนี้เป็นเหตุและเป็นผล ค่อนข้างชัดเจน ถูกไหมคะนะคะ เราถึงจะใส่ semicolon ได้ อันนี้เป็นรูปประโยคที่เราใช้ conjunctive adverb แต่ว่านะคะ ตัวเชื่อมเนี่ยมี2แบบ ก็คือแบบหนึ่งเราเรียกว่า fanboys นะคะ fanboys นะคะย่อมาจากอะไร F นะคะก็มาจาก for นะคะ A ก็มาจาก and เห็นไหมคะ N มาจาก nor นะคะแล้วก็ B มาจาก but O ก็มาจาก or นะคะ yet ก็มาเป็น while นะคะย่อมาเป็น while แล้วก็ S ก็มาจาก so เรียกง่ายๆก็คือ fanboys นะคะเวลาเรานึกถึงตัวเชื่อมในประโยค compound sentence หลายคนค่อนข้างคุ้นมากเลยนะคะ for and nor but or yet so นะคะแต่เพื่อให้เราจำได้ง่ายขึ้น ก็เอาตัวข้างต้นของมันเนี่ยมารวมกันแล้วก็เรียกง่ายๆเลยว่า fanboys นะคะตัวเชื่อมคือ fanboys โอเคซึ่งตัวเชื่อมอันนี้ รูปประโยคนะคะจะง่ายกว่าตัวที่ใช้ conjunctive adverbs เพราะว่า conjunctive adverbs ตะกี้จำได้ไหมคะว่ามี semicolon ถูกไหมคะ อ่ะกลับไปดูใหม่ semicolon นะคะลืมย้ำไปนิดนึงว่าต้องมีคอมมาด้วยนะคะ มี semicolon อยู่ข้างหน้านะคะคอมมาอยู่ข้างหลัง โอเคเวลาที่บอกอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่เอาไปติดกับตัวเชื่อมนะคะ ปกติเวลาเราใส่เครื่องหมายเนี่ยเวลาเขียนไปเนี่ยพอเขียนจบตรงนี้ปุ๊บนะคะคำตรงนี้มันจะต้องใส่ semicolon เราจะใส่ semicolon ติดกับคำที่อยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ไปติดกับคำอยู่ข้างหลังนะคะอันนี้ขอย้ำนิดนึงนะคะ เพราะเนื่องจากว่า ทักษะที่เกี่ยวกับการเขียนเนี่ยนะคะนักเรียนไทยเนี่ยอาจจะค่อนข้างไม่ค่อยคุ้นชินนิดหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้ฝึกเขียนค่ะ ส่วนใหญ่เราจะฝึกอะไรคะ เลือกใช่ไหมคะ ตัวเลือก A B C D กขคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ระบายนะคะใน answer sheet นะแต่ตรงนี้เนี่ยพอเป็นเขียนเองเนี่ยเราต้องรู้วรรคตอนนิดหนึ่ง นะคะ นอกจากรู้เครื่องหมายแล้วต้องใส่ให้ถูกด้วยนะคะ บางคนนะคะ จากประสบการณ์ที่สอนมาบางคนเนี่ยไม่ใช่ว่านักเรียนไม่เก่งนะคะ แต่อาจจะแบบไม่ได้ฝึกนะคะไม่ได้ฝึก เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นทักษะเนาะ เขียนมาปุ๊บแทนที่จะใส่คอมมานะคะมันหมดหน้ากระดาษแทนที่จะใส่คอมมาอยู่ข้างบนนะมาขึ้นต้นประโยคใหม่ไม่ใช่มาขึ้นบรรทัดใหม่ไม่ใช่ขึ้นต้นประโยคใหม่ยังต่อกันนี่แหละ แต่ว่ามาใส่คอมมาอยู่อีกหนึ่งบรรทัดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังขำๆไปนะคะค่ะโอเค พอเป็น conjunctive adverb มีคำอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีหลายหลายแบบ หลายคำนะคะ จัดเป็นจำพวกจำพวกนะคะ อย่างเช่น to show contrast ก็คือแสดงความขัดแย้ง มีคำอะไรล่ะ ก็อย่างเช่น on the other hand, in contrast, however, instead นะคะ แล้วก็ nevertheless ถามว่ามีแค่นี้หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ แต่พวกนี้ใช้บ่อยมากนะคะคำพวกนี้เราจะเจอบ่อยมากนะ เราเจอ however นี่บ่อยมากนะคะ nevertheless เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยใช้นะคะ แต่ however กับ nevertheless จริงๆ คือคำที่แปลเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะเพิ่มเติมข้อมูลนะคะ เราให้ข้อมูลนี้แล้วยังไม่พอใจนะคะ อยากจะเพิ่มเข้าไปอีก ก็เป็นคำว่า moreover, in addition, furthermore ก็ได้นะคะแปลเหมือนกันเลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้น หรือนอกเหนือจากนั้นอะไรเงี้ยนะคะ หรือจะแสดงคำที่เป็นตัวเชื่อมที่แสดง consequences นะคะ ก็คือแสดงผลนะคะ เช่นคำว่า thus, hence, consequently นะคะ accordingly, as a result, therefore นะคะคำเหล่านี้มีทั้งคำที่เราคุ้นเคยคำที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยคำที่เราเห็นนะแต่เราไม่ค่อยใช้ก็มีใช่ไหมคะ แต่แปลเหมือนกันค่ะก็คือดังนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราเรียนแล้วว่ามันมีหลายคำมากกว่าที่เราเคยใช้มากกว่าที่เราเคยเห็นอีกนะคะ บางตัวเราอาจจะไม่ค่อยคุ้น ก็ลองใช้ดูนะคะไม่ผิดปกติอะไรนะคะ ถ้าเราเป็นคนเขียนเองเราเลือกใช้ได้ แต่ถ้าเราเป็นคนอ่านเวลาเราเห็นเราก็จะได้ทราบว่าอ๋ออันนี้นะมันแสดง consequence นะคะ อันนี้แสดงความขัดแย้ง อันนี้เป็นการเพิ่มเติมข้อมูลนี้เป็นต้นนะคะะมาดูกันค่ะ ตัวอย่างประโยคที่ใช้ fanboys เนี่ยเราจะใช้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คืออย่างที่บอกมันก็คือมี subject verb หนึ่งคู่ข้างหน้านะคะ ประโยคข้างหน้า subject verb อีกคู่หนึ่งอยู่ข้างหลังนะคะ มีตัวเชื่อมอยู่ตรงกลางมีตัวเชื่อมอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นคำว่า but นะคะ เห็นคำว่า or เห็นคำว่า so เห็นคำว่า for เห็นไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตอีกนิดนึงคือจะมีคอมมาเห็นไหมคะคอมมาแล้วก็คอมมาแล้วก็คอมมาซึ่งคอมมาตรงนี้เองนะคะ ถามว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม ก็ใช่ค่ะ แต่จริงๆอยากจะให้ใส่มากกว่า ถ้าเราเป็นคนเขียนเองนะคะ อยากจะให้ใส่มากกว่า เราจะได้ไม่ต้องไปจำว่า เอ้ย อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ต้องใส่ อันนู้นต้องใส่แบบนู้น คืออันนี้ใส่เลยให้คุ้นชินกลายเป็นนิสัยอะค่ะ พอเราเขียนปุ๊บเราก็ใส่คอมมาโดยอัตโนมัตินะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียนให้ได้ดี เราต้องเรียนให้มันถึงขั้นที่เขาเรียกว่า automatic นะคะ อัตโนมือหรืออัตโนมัตินั่นเองนะคะ คือพอเขียนไปโดยไม่ต้องคิดแล้วอะก็เขียนไปได้เลย อย่างเงี้ยใส่คอมมานะคะค่ะ โอเคนะก็จะเห็นประธาน verb ถูกไหมคะ Present continuous นะคะประธานแล้วก็ verb นะทุกอันค่ะประธาน verb นะคะประธาน verb ประธาน verb นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นประธาน verb เช่นกัน นะคะไม่ยากอะไรสำหรับ การใช้ fanboys for and nor but or yet so นะคะ for and nor but or yet so พูดเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จำได้เองค่ะ เหมือนที่เราเคยท่องไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะในอะไรนะ คำในไวยากรณ์ภาษาไทยนะคะเราก็จะมีนะคะอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำนะเราก็ท่องมานะคะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเนี่ย ก็ลองมาท่องดูนะคะ for and nor but or yet so นะคะเราจะได้ใช้ได้ มาดูรูปของ conjunctive adverbs เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะก็จะเห็นว่าอย่างที่เน้นเลยค่ะทุกตัวนะคะทุกประโยคจะมีนะคะ semicolon จะมีคอมมานะคะมี semicolon มีคอมมา มี semicolon แล้วก็มี อ๋อตรงนี้คอมมานะคะคอมมา โอเค สิ่งที่อยากให้ เรียนรู้เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะนิดเดียวก็คือว่า semicolon เนี่ย สามารถที่จะแทนด้วย full stop ได้เลย สมมุติว่าเราใส่ my grandparents are very rich นะคะเราใส่ full stop ตรงนี้ แทนที่จะเป็น semicolon เนี่ยเราใส่ full stop ตรงนี้เราก็ขึ้น in addition ตัวใหญ่แยกออกเป็น2ประโยชน์ชัดเจน ซึ่งเราทำแบบนี้ใน simple sentence ไม่ได้ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันนะคะ Since the beginning of this year ตรงนี้เป็นวลีเวลาที่เราเห็นวลีตรงนี้อย่าเพิ่งไปดูมันนะคะมาดูส่วนที่เป็นหลักๆก่อนนะคะเขาบอกว่าเคสเนี่ย 731 cases of malaria นะคะมีเคสมาลาเรียเนี่ย have been recorded in Thailand เห็นไหมคะตรงนี้เป็นประธานถูกไหมคะ cases นะคะแล้วก็ have been ตรงนี้เป็น verb นะคะ have been recorded เป็น verb โอเค ตรงนี้ however เช่นกันค่ะถ้าจะใส่ full stop ก็ได้เช่นกันนะคะแต่ตรงนี้เราต้องการถ้าใส่ full stop มันจะกลายเป็น simple sentence 2 simple sentence แต่ถ้าเรามาเชื่อมกันมันจะกลายเป็น compound เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้รูปแบบประโยคเราสามารถที่จะเล่นกับภาษาได้ นะคะเขาบอกว่ามันมีเคสมาลาเรียนะคะ700 กว่าเคสเนี่ยนะคะตั้งแต่ ช่วงต้นของปีนี้เนี่ย มาถึงไม่กี่เดือนเนี่ยก็ได้ 700 กว่าเคสแล้วนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่า however อย่างไรก็ตาม Thai government wants นะคะ Thai government ก็เป็นประธานนะคะ wants ก็เป็น verb ถูกไหมคะ wants to completely eradicate cases of malaria in the next 2 years อยากจะกำจัดให้มันจบสิ้นไปเลยในช่วง 2 ปีข้างหน้านะคะ อีกประโยคนึงนะคะ the price of diesel in Thailand นะคะอันนี้ก็ค่อนข้าง เป็นข่าวข่าวอยู่พอสมควรในราคาที่ขึ้นของดีเซลใช่ไหมคะน้ำมันดีเซล is set to increase next month นะคะเขาบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยจะเพิ่มแล้วนะคะ beyond the 30 baht per liter cap นะคะเห็นไหมคะ as a result, prices of Thai consumer goods are expected to increase พอน้ำมันขึ้น ผลก็คือราคาสินค้าก็ขึ้นนั่นเอง เห็นไหมคะ อันนี้แสดง consequence นะคะ เป็น as a result นะคะ อย่าลืม semicolon กับ comma นะคะ ให้ดูคำ ส่วนใหญ่คำ fanboys เนี่ยมีอยู่แค่นั้นนะคะ for and nor but or yet so แต่ว่า conjunctive adverbs เนี่ยมีเยอะคำที่เราคุ้นชินเห็นบ่อยๆ อยู่ประมาณนี้นะคะ accordingly, hence, likewise, nevertheless นะคะ besides, however, meanwhile, otherwise, consequently, moreover, therefore, in contrast, furthermore, instead, nevertheless, still, thus, further, also, on the other hand, indeed, in addition, on the contrary นะคะ therefore นี่ซ้ำโอเค เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า คำพวกนี้คำไหนที่ยังไม่รู้จักนะคะ ก็ให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้คำนี้บ้างใช้คำนู้นบ้าง หรือถ้าเราเป็นผู้อ่านเราจะได้เห็นนะคะว่าอ๋อพอเห็นตัวเชื่อมนี้ให้นึกเลยว่าเขาต้องการสื่ออะไร ความขัดแย้ง การเพิ่มข้อมูล หรือว่าการเป็นเหตุเป็นผลกัน นะคะ วันนี้ก็ขอจบเรื่อง compound sentence ไว้ตรงนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสอีกอาจจะมาเพิ่มเติมเรื่อง compound sentence นะคะ ให้ลึกลงไปกว่านี้อีกค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ